สนั่นโซเชียล เอฟ ซี แฟนคลับแห่ถล่มคอมเมนต์ โพสต์นี้ของต้นข้าวสุปรียา เกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้แอดมินสาวไอจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับเรื่องราวที่น่าติดตาม ที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในสื่อโซเชียลและก็โลกออนไลน์ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าต้นข้าวสุปรียา สาวน้อยมหัศจรรย์ที่ดาวลูกทุ่งคนนี้กำลังเป็นที่นิยมและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ในวงการเพลง ไม่ใช่แค่วงการเพลงลูกทุ่ง ทุกวงการเพลง ต่างก็ยอมรับต้นข้าวสุปรียา เพราะน้องเองเนี่ยมากด้วยความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์และทรงพลังของต้นข้าวสุปรียา ความน่ารักความสดใสที่มีต่อ เอฟ ซี แฟนคลับ และความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกๆท่านทำให้เกิดความหลงรักและที่เขาพูดกันว่าโลกหลงต้นข้าวนั่นเองค่ะ อ่ะ ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ น้องต้นข้าวสุปรียา นักร้องดาวรุ่งเสียงทองขวัญใจมหาชนนะคะ ที่ได้กลายเป็นจุดรวมพลของพลังแฟนคลับทั่วประเทศวันนี้นะคะ น้องต้นข้าวสุปรียาได้มีการเคลื่อนไหวนะคะ ด้วยการโพสต์ข้อความเริ่มต้นด้วยข้อความง่ายๆ จากต้นข้าวสุปรียา เธอบอกว่าตอนนี้นะคะ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่การสอบใหญ่ของโรงเรียน พร้อมกับมีการขอกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าต้นข้าวสุปรียาตอนนี้นะคะ เป็นนักเรียนอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี แต่น้องเองเนี่ยก็มีพรสวรรค์ในเรื่องการร้องเพลง และน้องเองตอนนี้คือมีกระแสมากๆเลยนะคะ ในสื่อโซเชียลและวงการเพลง น้องเนี่ยนะคะมีคิวงานหรือว่ามีการแสดงนะคะหลายที่และก็หลายจังหวัด ซึ่งตอนนี้นะคะผู้ว่าจ้างหรือว่าเจ้าภาพหลายๆคนเนี่ยก็ต่างนะคะเล็งเห็นศักยภาพหรือว่าผลงานของต้นข้าวสุปรียาอยากได้น้องไปร่วมงานหลายๆงานเลยทีเดียวแต่ด้วยนะคะต้นข้าวสุปรียาเองต้องแบ่งเวลาเรียนหนังสือกับการทำงาน และต้องโฟกัสทั้งสองอย่างอันนี้คือยอมรับต้นข้าวเลยจริงๆนะคะ งานก็ไม่ทิ้ง เรียนก็ไม่ปล่อยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับสาวน้อยวัยแค่ สิบสาม ปีเท่านั้นเอง แต่โอ้โห มีความรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องการเรียนแล้วก็ในเรื่องการทำงานได้มากถึงเพียงนี้เลยทีเดียว และอย่างที่ว่าค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตอนนี้คือกำลังเป็นโรคหลงต้นข้าวและกำลังติดต้นข้าวนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วนะคะ ช่วงนี้คือ น้องนะคะยังไม่มีงานแสดงที่ไหน เพราะว่าน้องเองนะคะติดเรียนหรือว่าติดสอบใหญ่ แต่ก็วอนขอกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ หนูกำลังสอบค่ะ ฝากแฟนคลับทุกๆท่านนะ เป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ อยากตั้งใจสอบให้ดีที่สุด โอ้โห ทุกคนคะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ สาวน้อยวัยเรียนขอกำลังใจในช่วงสอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาค่ะ เกินกว่าใครจะคาดคิดเพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ โพสต์นี้ของต้นข้าวสุปรียานะคะ ได้มีการเผยแพร่ออกสู่โลกโซเชียล ก็มีชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเนี่ย เข้ามาถล่มคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยทีเดียว นับพันข้อความแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์เรียกได้ว่านะคะโซเชียลแทบแตกเลย เดี๋ยวเราลองมาฟังนะคะคอมเมนต์ซึ้งๆ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับต้นข้าวค่ะสำหรับท่านนี้บอกว่าตั้งใจสอบให้ได้นะครับต้นข้าว พวกเราส่งกำลังใจให้จากทั่วประเทศไทย ส่วนท่านนี้บอกว่าลูกสาวคนเก่งหนูทำได้แน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ ท่านนี้บอกว่าภูมิใจแทนพ่อแม่เลย หนูทั้งสวยทั้งเก่งขอให้สอบผ่านทุกวิชา โอ้โห บอกเลยนะคะ แต่ละคอมเมนต์เนี่ยถ้าได้อ่านแล้ว ถ้าเราเป็นต้นข้าวสุปริยา คงมีแรงแล้วก็กำลังใจในการสอบด้วยค่ะอ่ะสำหรับท่านนี้มีคอมเมนต์ขำๆบอกว่า สอบเสร็จอย่าลืมร้องเพลงให้ฟังนำเด้อ คิดฮอดหลาย แน่ น่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับฝั่งอีสานนะคะ ตั้งใจสอบนะคะ แล้วส่งคลิปฮ้องเพลงมาให้แก้เครียดเด้อ รอฟังอยู่จ้า นี่ก็คงเป็น เอฟ ซี แฟนคลับทางด้านนะคะ โซนอีสานอีกแล้ว โอ้โห อย่างที่ว่าเลยค่ะ เอฟ ซี ของน้องอยู่ทุกมุมของประเทศไทยจริงๆ เห็นไหมคะ แฟนคลับไม่ได้มาแค่ให้กำลังใจ แต่มาสร้างรอยยิ้มให้กับต้นข้าวสุปรียาด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเกินกว่าศิลปินแฟนคลับทั่วๆไปจริงๆค่ะ ผู้ชมทางบ้านล่ะคะ เคยมีช่วงเวลาแบบนี้คือแบบอยากจะส่งกำลังใจให้กับศิลปินที่คุณรักแบบนี้ไหม ถ้าคุณรักต้นข้าวอยากจะส่งกำลังใจก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับต้นข้าวได้นะคะ เพราะเราเชื่อว่าต้นข้าวสุปรียาอาจจะแบบเข้ามาอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคอมเมนต์เลยทีเดียว ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านไปยิ้มไปหรือเปล่า หรือว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่กันแน่ ได้ๆแล้วนะคะ สาวไอมองว่านะคะ คำพูดทุกคอมเมนต์เนี่ยแสดงถึงพลังของ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ส่งผ่านนะคะ สังคมออนไลน์ให้กับน้อง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดัน เป็นพลังบวกอันมหาศาลได้จริงๆนะคะ มีบางคอมเมนต์นะคะ อยากให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าคอมเมนต์นะคะ มันมีพลังมากมายเลยทีเดียว ลูกทำให้เต็มที่นะ พ่อแม่รักและภูมิใจในตัวลูกเสมอ การเรียนคือกุญแจสำคัญในอนาคต หนูทำได้แน่นอน ต้นข้าวของพวกเรา ไม่ว่าผลสอบจะเป็นยังไง หนูก็คือศิลปินที่พวกเราภูมิใจที่สุดอยู่ดี โอ้โห ทุกคนค่ะ อย่างที่ว่าเลยนะคะ เราเชื่อว่าหลังจากต้นข้าวสุปริยาสอบเสร็จก็คงมาอ่านคอมเมนต์เหล่านี้ และคอมเมนต์เหล่านี้ก็คงเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าแรงผลักดันในการใช้ชีวิตในการทำงานในการเรียนและก็การสอบของต้นข้าวสุปริยาได้ดีแน่นอน เพราะนะคะพลังที่ดีที่สุดก็คือพลังจาก เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละที่คอยสนับสนุนต้นข้าวสุปริยาตั้งแต่วันแรกจนมาถึงทุกวันนี้ และน้องเองก็มีความสุขทุกครั้งนะคะที่ได้มอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับกลับคืนไปด้วยเสียงเพลงอันไพเราะนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวที่เราเห็นว่าความรักและกำลังใจสามารถเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันอันอบอุ่นได้จริงๆค่ะสำหรับช่องมักหมอลำนิวเองก็ขอส่งกำลังใจนะคะให้กับต้นข้าวสุปริยา ขอให้น้องนะคะตั้งใจสอบครั้งนี้ ให้ได้คะแนนดีตามที่น้องคาดหวังไว้ แล้วก็ขอให้น้องนะคะ ดูแลในเรื่องของสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ และมาเจอ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ขอให้น้องประสบผลสำเร็จนะคะ ในเส้นทางที่น้องฝันถึงแม้ว่าเส้นทางนี้อาจจะไม่ได้มาได้ง่ายๆ แต่เราเชื่อว่าความพยายามของต้นข้าวสุปริยานะคะ ไม่มีอะไรขวางกั้นน้องได้แน่นอนสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆของต้นข้าวสุปริยา ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สำหรับวันนี้นะคะแอดมินเองก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆของต้นข้าวสุปริยาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันค่ะ